สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาปลูกขิงกันนะ ขิงอันนี้สั่งมาจากเชียงใหม่ค่ะ กิโลละสิบบาทนะ ถูกมาก เพราะว่าถ้าเกิดเราซื้อแถบภาคกลางนี่นะ แง่ง แง่งละเท่านี้นะ แง่ง เดี๋ยวให้ดู แง่งละเท่านี้นะคะ จะราคาแง่งละสามสิบห้าบาทเลยนะ ไม่รู้ว่าจะแพงไปขนาดไหน แต่ว่าซื้อชาวสวนน่ะ เขาขาย กิโลละสิบบาท เขาก็ส่งทางไปรษณีย์ด้วยนะคะ ถุงนี่ ถุงชำนี่ เนาะ กิโลละพันนะคะ ส่วนดิน ดินที่เราเอามาใช้ปลูกนี่เนาะ ก็กองละ กองละสองพันห้านะคะ การปลูกต้นไม้ของเราเนาะ ทีนี้จะทำให้ดินร่วน นู่นเอาฟางมาไว้แล้ว ทำไม่ทัน เพราะว่าขิงเขาประกาศขายก่อนเนาะ เขาขายไม่ได้เราก็สั่งมา อันนี้ก็ต้องมีเข่งมีอะไรแบบ ใส่กันไว้เนาะ น่ะ กันไก่มันคุยๆแบบนั้นน่ะนะคะ เราก็จะสู้เท้าไม่ไหวเนี่ย ร่มเก่า ร่มเก่าก็ใช้หมดเลย ทุนก็ อะไรอ่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ที่เราทำไว้ มันแดงไปแล้วแหละ แล้วทีนี้มันก็ อืม มันแดงไปแล้ว แล้ว แล้วทีนี้มันก็ ยังไงเอ่ย พอมันหมดอาหารมันก็กลายเป็นน้ำใสนะคะ แต่ถ้าเรามาใส่โปรตีนใหม่มันก็จะแดงใหม่นะ จะปลูกต้นไม้ ทิศไหน ทิศไหนเห็น เห็นกล้อง ทิศไหนเห็น ไม่เห็น นู่น แล้วเดี๋ยวย้ายไปตรงนู้น ตรงที่มีต้นไม้เยอะๆนะคะ สำหรับว่าถ้า ถ้าไก่มันจิก อันนี้ใบไม้เนาะ ถ้าไก่มันจิกนะคะ เราก็ เราก็จะ ถ้าไก่มันจิก อันนี้ชำมะม่วงไว้ ถ้าไก่มันจิก ถ้าไก่ ถ้าไก่มันจิกมันก็จะ มีตัวหารเนาะ ตัวหารจำนวนเยอะมาก อาทิตย์นี้ปลูกขิง ทำงานให้ UFO เหมือนเชื้อโรคตัวใหม่กำลังจะมานะ พูดจริงนะ UFO อ่ะ พูดกับเราอ่ะ พยายามพูดกับเรามาสองวันแล้วนะ เหมือนเชื้อตัวใหม่เนี่ยจะทำให้คนอ่ะ เป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะ ตั้งแต่เราปลูกขิงมาเนี่ยแหละ รู้สึกว่าเดี๋ยวจะต้องหายด้วยสมุนไพรด้วยนะ เมื่อคืน เมื่อคืนนี้ก็มาใช่ไหม เราถ่ายไป ทำงานหนักมากเดี๋ยวนี้ เพราะการใช้พลังจิตก็ต้องใช้พลังงานเนาะ เขาก็เลยไม่ค่อยได้มา แต่เมื่อวานคงคิดถึงกันมาก ก็เลยมา บางคนก็สงสัยนะคะ ว่าทำไมเราต้องทำคลิปแบบไม่สมบูรณ์แบบเนาะ เพราะว่ามันเป็นคอนเซ็ปต์ของเรานะ ที่จะไม่สมบูรณ์แบบ เพราะว่าพวกคุณที่บอกว่าอะไรที่สมบูรณ์แบบและไม่สมบูรณ์แบบ ใครเป็นคนกำหนดมัน หรือว่าพวกคุณ คือคนที่กำหนดความสมบูรณ์แบบและไม่สมบูรณ์แบบด้วยตัวของคุณเอง คุณก็มีหน้าที่ตัดสินคนอื่นแบบนี้หรอ แล้วคนที่เขาไม่สมบูรณ์แบบเขาจะอยู่ยังไงในสังคมนี้ ทั้งแท้ ทั้งที่จริงๆอ่ะ พวกคุณอ่ะ ไม่ใช่คนที่กำหนดชีวิตใครเลยซะด้วยซ้ำ เพราะว่าชีวิตของทุกคนน่ะ จะมีโอกาสหายใจหรือไม่มีโอกาสหายใจนะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนเลย มันขึ้นอยู่กับต้นไม้ เนี่ยต้นไม้พวกเนี้ยที่เขาทำอากาศให้พวกคุณหายใจอะ ตัวต้นไม้เองอะยังไม่เคยตัดสินใครว่าใครควรจะอยู่บนโลกนี้และใครจะไม่ควรอยู่ ใครควรหายใจต่อไปและใครไม่ควรหายใจต่อไป คนที่ทำสิ่งที่ทำอากาศให้หายใจซะด้วยซ้ำ เขายังไม่เคยตัดสินใครเลย เพราะฉะนั้นคลิปของเราก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ แบบไม่สมบูรณ์แบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะเราอยากจะให้คนที่คิดว่าอะไรก็ต้องสมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบ คุณคิดผิดแล้วมั้ง ถ้าคุณคิดว่าทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบ คุณก็ต้องทำอะไรให้มันดีอยู่ตลอดเวลาแล้ว เพื่อไปตัดสินคนอื่นเหรอ ไม่ใช่นะคะ สิ่งที่ให้ลมหายใจกับพวกคุณเนี่ย ที่เป็นต้นไม้เนี่ย ยังไม่เคยตัดสินพวกมนุษย์แบบนั้นเลยนะ แต่มนุษย์ต่างหากที่ไปตัดสินกันเอง เนี่ยอย่างทำสงครามกันทุกวันเนี่ย ก็ไปตัดสินกันเอง ใครควรอยู่ ใครควรไป ใครควรตาย ใครควรรอด ต้นไม้ไม่เคยพูดแบบนั้นสักคำนะคะ ต้นไม้ที่คนไม่เห็นค่าเนี่ยแหละ ต้นไม้ที่ผลิตอากาศให้คนหายใจเนี่ย ไม่เคยพูดแบบนั้นสักคำเลยนะคะ ว่าใครควรอยู่ ใครควรไป เขาก็ทำอากาศให้ทุกคนหายใจเหมือนเดิม ทุกวัน กระรอกก็มากินนะคะ แม่ก็เอามาให้ดูนะ คนปลูกก็มีหน้าที่ปลูกไปชำไปนะคะ ขยายพันธุ์ไป คนกินก็แวะมากินนะคะ อาหาร อันนี้เราก็ขายให้คนแก่ๆไปบ่มกินนะ กิโลละสิบห้าบาท เจ็ดโลร้อยนะคะ กิโลละสิบห้าบาท เจ็ดโลร้อย ก็คนแก่ก็ไปบ่มกิน อืม กินกับข้าวนะคะ อายุห้าสิบหกสิบก็ต้องเป็นลูกค้าสวนเราหมดนะคะ เพราะว่าทั้งถูกทั้งชื่นใจแล้วก็ประหยัดด้วยนะคะ ในยุคนี้